เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิดีโอแรกเรามาอยู่กับรีวิวของพ่อยอดชายนายริวนั่นเอง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ เอาละครับ ก็วิดีโอแรกของปีนะ เราก็เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ผมขอถือโอกาสนี้ในการสวัสดีปีใหม่เพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องของโควิดด้วยนะ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันให้แน่นๆด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้แข็งแรงนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรีวิวของนายริวกันนะครับ เรามาดูกิจกรรมของช่วงนี้กันก่อนที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ในตัวเกมเองมีกิจกรรมที่เรียกได้ว่าทำให้เราแบบโอ้โห โอ้โหเฮกันเยอะมากเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ ก็ อ่า จริงๆอันนี้ผมทำรีวิวละเอียดในวิดีโอที่แล้วไปแล้วนะครับ กิจกรรมในการหา monster สี่ดาว อ่า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากในการที่เราจะเอามอนเลือกสามารถที่จะเลือก monster สี่ดาวที่อยู่ในดวงใจนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนา ไอ ดี ได้ ก็ list ของ monster ก็อยู่ในวิดีโอที่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะครับ ก็การเก็บแต้มนะครับ เราสามารถเก็บแต้มได้ตามนี้นะ มันจะเป็นกิจกรรมสะสมแต้ม ซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเราสะสมได้ หนึ่งพัน แต้ม ในการใช้ หนึ่ง Energy ก็จะเป็น หนึ่ง คะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับ Dimension Energy ก็ ห้า คะแนนประมาณนี้นะฮะ ก็ตามนี้เลยเช็คอินก็ได้ สองร้อยละนะครับ อ่า ก็เวลาเลือก monster ก็คือพยายามมี monster ในใจอยู่เลย หนึ่งธาตุหนึ่งตัว แล้วก็ไล่กดเฉพาะธาตุนั้นเพื่อหาให้เจอนะครับ อ่า ก็ list ของ monster ในวิดีโอที่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นแต้มสะสมนะครับ สามารถแลกรางวัลได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม skill monster สี่ดาวได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์มากทีเดียวสามารถเพิ่มได้ถึง สาม ครั้งเลยนะครับ หลังจากที่สะสมแต้มได้ครบ หมื่น นะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ มันคือกิจกรรมแจก scroll ห้าดาวนั่นเองนะครับ อ่า scroll ห้าดาวหรือ Transcendence Scroll เงื่อนไขการได้มามีอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้วอันนี้คือเขาเอ่อเขาเป็นการคล้ายๆกับกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวก่อนที่จะก่อนที่จะฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของ Summoners War รอบนี้มาก่อน กว่าร้อยกว่าวันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือมาตั้งแต่แบบเนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บทุกๆวันเนี่ย Summoners War เขาจะแจกเหรียญครบรอบ เจ็ด ปีเนี่ยนะครับ ทุกๆวันวันละสิบเหรียญนะครับ เราก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าเราสะสมครบ หนึ่งพัน เหรียญหรือว่า หนึ่งร้อย วันเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเนี่ยได้รับเจ้า scroll การันตี monster ห้าดาวนะครับ ก็เข้ามา login ทุกวันก็ได้ ก็จะได้เหรียญนี้ทุกวันนะ แล้วเราสามารถที่ที่จะสะสมเจ้าเหรียญเนี้ยไปเรื่อยๆหลายๆวันเพื่อที่จะแลกรางวัลพวกนี้โอ้โห รางวัลนี้ถือว่าเอาเรื่องมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีการกดแลกรางวัลข้างล่างได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็คือว่าตามจำนวนเหรียญที่เราตามเหรียญที่เราแบบสะสมเอาไว้นะ login ทุกๆวันก็เราก็จะได้รางวัลตามตามนี้นะครับ ก็รวมๆคือเราสามารถที่จะ login ให้ให้ครบหนึ่งร้อยวันเพื่อเอาเหรียญเนี่ยมาแลก scroll ห้าดาวแท้นั่นอันนี้คือแจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะ ไม่ต้องซื้อแพ็คหรืออะไรเลยด้วยนะครับ ก็เข้ามา login แล้วก็เล่นกันนะครับ เอาละเรามากลับมาที่รีวิวของพยอดชายนายริวนะครับ สำหรับพยอดชายนายริวเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็น monster ตัวหนึ่งที่จะมีบทบาทมากนะครับผมสำหรับ World Arena ซีซั่นที่กำลังจะมาถึงตอนนี้ก็จะมี Special League ที่เปิดขึ้นมาเป็นการต่อสู้แบบธรรมดานะครับ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็น Special League เพื่อทำการทดสอบอการเอา monster ชุดของ Street Fighter Collaboration มาลงในการต่อสู้แบบปกติแล้วแหละก่อนที่จะออก Balance Patch นะครับ Balance Patch เนี่ยจะเข้ามาตอนกลางเดือนนี้นะครับ เพราะว่าอ่าอันนี้คือเป็นการประกาศไว้ใน Dev Note ก่อนหน้านี้นะครับอ่าซึ่งเจ้าริวเนี่ยมันก็จะเป็น Monster Collaboration กับ Street Fighter ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วตัวตัวของมันเนี่ยร่างจริงของมันมันคือ Striker นะครับ ก็จะเป็น monster ที่มีท่าชนิดเดียวกัน แต่ว่าผมก็จะพูดถึง skill ของริวก็ตัวที่เป็นริวก็แล้วกันนะครับมันซึ่งมันก็น่าจะคุ้นเคยกันกว่าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของริวกันนะครับ ก่อนที่ที่นั้นอ่าก่อนหน้านั้นเราไปที่ base stat กันก่อนแล้วกันริวนะครับเมื่อเลเวลสี่สิบนะเป็น monster สาย Attack นะครับที่ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ นะครับก็ถือว่าไม่แย่มากนักนะ Attack แปดร้อยหนึ่ง Attack ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับสาย Attack นะครับ Defense อยู่ที่ หกร้อยสี่ นะครับ Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แต่ว่าต่อให้ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็น Attack มันเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือตัวคูณ damage ของ skill มันน้อยมากนะครับ มันก็เลยทำให้ริวเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ได้อ่าค่อนข้างไม่จัดจ้านมากนักนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของมันกันนะท่าแรกนะพาโดเคนนะครับโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการที่ทำให้ให้เกิดดาบหักนะครับ พร้อมกับโจมตีได้ด้วยปริมาณ damage ปริมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ดาบหักเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการที่จะตัดจังหวะการทำ damage ของฝั่งศัตรูได้นะครับ ท่าที่สองนะครับทัศมาติ <laughs> ผัดเผ็ดปลาโลเป็ดนะครับทัศมากิเซนปักเคียวคุนะครับท่านี้ก็เป็นท่าลูกเตะพายุหมุนของริวนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการลบ buff นะครับผม แล้วก็จะดูด Attack Bar ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งท่านี้ก็ถ้าเพิ่มเต็มเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสการติดเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับ ก็มีโอกาสแบบแทบจะ ห้าสิบห้าสิบ แหละในการลบในการลบ buff นะครับผมจากฝั่งศัตรูเนี่ยหนึ่ง buff แล้วก็มีโอกาสในการลด Attack Bar ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกท่าหนึ่งที่น่าลุ้นกัน cooldown อยู่ที่ถ้าอัพเต็มก็จะเหลือ สาม turn นะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ใช้กันแน่ๆ ท่านี้แหละเป็นท่าทีเด็ดของริวเลยแหละว่าทำไมมันว่าทำไมมันถึงทำให้ตัดจังหวะฝั่งศัตรูได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ Mind's Eye นะครับผมท่า passive ของมัน ถ้าเกิดว่าริวถูกโจมตีเนี่ยนะครับ Attack Bar ก็จะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> ก็ทำให้ริวเนี่ยเวลาโดนตีปุ๊บมันก็จะขึ้น turn มาได้ ซึ่งอันนี้มันทำให้เป็นตัวเคาน์เตอร์ทีมสาบตัวหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เอาไว้แบบต่อต้านพวกตัวอะไรอย่างสมมติใน Guild War อย่างเงี้ย เจอเจ้าพวกตัวธาตุลมอย่างเงี้ยริวก็เป็นตัว bait ที่ดีนะครับ เอาเป็นตัวล่อแล้วก็ขึ้น turn มาแล้วก็แบบหมุนลูกใช้ท่าสองเปิ๊บเปิ๊บปึ๊บในการทำ damage หรือตัดจังหวะศัตรูได้นะครับ แล้วก็นี่ครับอีกอันหนึ่งที่ทำให้ริวเนี่ยมันเนื้อหอมเนี่ยเพราะว่ามันมี leader skill ด้วยด้วยการเพิ่ม attack speed ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับสำหรับริวเองเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเอ่อมันจะเป็นตัวหนึ่งอ่ะที่มันมีโครงสร้างในการอ่าเป็น lead speed ให้ทีมนะหนึ่งมันคือมันทำให้มันเป็นตัว lead speed ให้ทีมได้นะครับแล้วมันก็จะไปได้ดีกับทีม ซี ซี ด้วย หรือว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ฝั่งศัตรูเนี่ยมีนกแก้วไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เคาน์เตอร์นกแก้วไฟได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับอย่างผมเองเนี้ยผมไม่มีนกแก้วไฟ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับการต่อต้านนกแก้วไฟได้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น season ของ Special League นะครับ อ่าซึ่ง season ของ Special League เนี่ยนะครับริวก็จะเป็นเอ่อ monster ตัวหนึ่งตอนตอนนี้จะเป็นการต่อสู้แบบ normal battle นะครับก็เหมือนกับเป็นอ่าก็เหมือนการต่อสู้ในรูปแบบของธรรมดาเลยนะครับเก็บแต้มนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือสามารถเอา monster ห้าดาวลงได้เต็มที่ละริวก็ได้เป็นตัวหนึ่งในนั้นนะครับผมเห็น replay ของคนคนนี้นะค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับการเอาริวมาลงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าริวเขาใช้เป็นแบบไหนกันนะ ส่วนใหญ่แล้วริวเขาก็จะใส่วิวมาด้วยนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ฝั่งศัตรูเนี่ยทำเกม ซี ซี ได้ด้วยนะครับหรือว่า สามารถที่จะ ป้องกันการที่แบบจะจะตัดทั้งจะตัดจังหวะในการทำทำเกมสวนนะครับนี่เริ่มต้นมานะครับทัศน์ของเขาได้เริ่มก่อนนะครับ ก็นี่ครับมาถึงปุ๊บเขาก็ค่อยๆลบ buff อ่าลบ buff ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Oracle นะครับ นี่ Oracle ก็ปึ้งจัดการกับฟานก่อน จากนั้นริวก็ตามอ่าจากนั้นก็คือ Fairy King นะครับ อ่าค่อยๆทำเกม ซี ซี นะครับลบลบลดเกจไปเนี่ยริวตามมาทีหลังทัสมากิฟูเกตเห็นเห็นไหมฮะเนี่ยครับคือเขาทำให้ริวเนี่ยมันเป็น stun ด้วยนะ พอริวมันเป็น stun มันก็มีโอกาสในการทำ stun ทีมศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะโดยโดยท่าที่ สอง ของมันท่าที่ สอง ของมันเนี่ยนอกจากจะลบ buff ทำอ่าลบ buff ได้แล้วเนี่ยมันยังลดเกจได้ แล้วก็ทำเผื่อฟลุกมีโอกาสติด stun ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับซึ่งผมก็เคยทำเป็น stun มามาก่อนนะทำให้มันแบบทำให้ริวมันค่อนข้างช้านั่นแหละ แล้วก็ทำให้มันแบบเตะ stun ปุ๊บเสร็จก็เคยติด stun ไป สาม ตัวทีเดียวเลยก็มีก็เป็นโอกาสในทีมอ่าทีม ซี ซี ในการทำทำเกมต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ Graceful Touch ต่อนะฮะก็สบายละไล่กดเกมโพะโพะโพะเลยนะครับ แล้วริวเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแตะด้วยเพราะถ้าแตะปุ๊บเนี่ย turn มันได้ขึ้นเลยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าริวเนี่ยมันเตะพายุหมุนท่าสองไปแล้วอ่ะนะครับไม่ต้องสนใจมันไปไปจิ้มมันให้ให้เกจมันขึ้นมาก็ได้ หรือว่าในจังหวะที่เกจมันจะเต็มแล้วอะไปกดมันไปเลยก็ได้นะครับทำให้มันมันได้ขึ้น turn มาซะ นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการแบบป้องกันจังหวะที่แบบริวมันจะเพิ่ม Attack Bar ขึ้นมาด้วยการโจมตีหมู่ของฝั่งเราอะไรเงี้ยก็กดไปได้เลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือทำเกม ซี ซี ได้ อ่า เดี๋ยวทีนี้ อ่า เรามาดูที่ อ่า replay ที่ผมเล่นไปบ้างก็แล้วกันนะครับ อ่า เนี่ยก็ผมก็เริ่มเอาริวมาใช้นะ ริวเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเกมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู rune ด้วยว่าทำแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยครับ ก็ผมก็จะเล่นเป็นลัก- ลัก- ลักษณะของเกมที่เป็น ซี ซี แล้วก็กดศัตรูค่อนข้างมากทีเดียวเห็นไหมฮะ ก็จะเริ่มมีการเอาริวมาใช้นะ แล้วก็ตอนนี้ผมเอาฟรานมาตอนจบนะครับ อันนี้เลือกรีพี <laughs> โอ้ย เมื่อวานทำงานหนักมากเราก็เมานะครับ อ่ะ ก็นี่เริ่ม เริ่มมานะครับ ก็คือ เอ่อ เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้า ถ้าลูกเตะพายุหมุนตรงนี้เห็นไหม มันทำให้ฝั่งเราเนี่ยสามารถที่จะลบปีกของฝั่งศัตรูได้ออกได้หมดจดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เอาฟานมาเติม damage ที่หลังด้วย ด้วยความที่ฟรานของผมมันเป็น อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ มันก็เลย อ่า มันก็เลย เอ่อ speed ช้ากว่าตัวอื่นใน ในทีมหมดเลย อันนี้คือผมทำริวเป็น swift นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ โดนศัตรู โห ศัตรูนี่แบบว่าเจาะธาตุลมทะลุหนักมาก นี่ครับก็เอาท่าหนึ่งยิงเข้าไป พยายามที่จะยิงใส่ตัวที่มันจะทำ damage ให้ทีมเราได้แรงๆโหดๆนะครับ ผมก็เลยยิงใส่ลิงไปก่อน เพราะว่าลิงมันจะเคาน์เตอร์ค่อนข้างบ่อยนะฮะ เนี่ยแล้วผมก็คิดว่าผมจะกด เจ้าตัว Oracle ไว้เยอะๆด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะ ช่วย ช่วย ช่วยจัดการในมุมของการทำเกม ซี ซี ได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้คนที่ไม่มีนกแก้วไฟอย่างผมเนี่ยสบายขึ้นด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันจะไม่มี damage เท่าไหร่ พอมันไม่มี damage เท่าไหร่มันก็เลย มันก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ย <laughs> เอาศัตรูลงค่อนข้างยากนะครับ ผมลองทำ ผมลองเล่นเป็น damage ดูแล้วด้วย แต่ว่า damage มันก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าลูกเตะพายุหมุนนี่แหละเป็นทีเด็ดของมันเลยนะ ปุ้งปัง นี่ครับ รีอีกทีนึงนะฮะ ได้ อี เอ็กซ์ ด้วย อ่ะ รี skill ใหม่ แล้วก็หว่านหินลงมา พิ้วแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นตัวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือบทบาทในมุมมองของตัวที่เป็น <laughs> Attack เนี่ยจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าในมุมของตัวลบ buff หรือว่าในมุมของตัวที่ช่วยเสริมจังหวะในเกมเนี่ยเร็วน้ำจะเป็นตัวที่มีบทบาทในส่วนนั้นค่อนข้างมากทีเดียว ดูกันอีกสักเกมนะครับ เกมนี้ก็ริวก็ได้ออกนะครับเป็นรี speed นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มีทาโบลด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมว่าใช้ได้ค่อนข้างดีนะ ก็คือให้ริวเนี่ยเป็นตัวที่ออกก่อนทาโบลนะครับ อันนี้เป็น swift ด้วย ก็ทาโบก็รีมานะครับ แล้วก็นี่ฮะ สามารถทำเกม ซี ซี ได้นะครับ ซีเมจิกปึ๊บ ก็กด Oracle ไฟไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม damage ริวมันมันช่างน่าเวทนายิ่งนักนะครับ โอ้ย damage มันน้อยมาก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วยเสริมเกม ซี ซี ได้ดีในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับ แต่รู้สึกว่าเกมนี้ก็จะโดน proc เยอะด้วยเหมือนเหมือนเหมือนกันนะ หมายถึงว่าทั้งคือฝั่งผมก็ proc ฝั่งนั้นก็ proc อะไรอย่างเงี้ยเกมมันวุ่นวายสับสนนิดนึงนะครับ ทัสมาเก็ตฟูเก็ตไหมฮะนี่ฮะผัดเป็ดพะโล้เป็ดไม้ทรายกลับขึ้นมานี่ยิงได้ต่อนะฮะ โอ้เต่านี่ proc เยอะมากเต่านี่เยกระจายเลยเพิ่งพอดีว่าทอยได้หน้าเดียวกันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็ฮาโดเคนอัดเข้าไปนะครับปึ้งนี่ประมาณนี้นะครับ ครับก็สำหรับ rune ของริวนะครับผมที่ใช้ใน อาร์ ที เอ นะผมก็แนะนำมันเป็นไปได้ทั้งหมดประมาณสักสามสายได้นะครับจากที่คุยกับ pro player มาหลายคนไม่ว่าจะเป็นพีฮงแซน กลมนะครับแล้วก็ดูจาก F ด้วยนะครับก็ ที่เป็นไปได้จะมีหลายอันขึ้นกับทีมที่เราใช้ด้วยนะครับก็อย่างสมมติของในในกรณีผมเองเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้สองสายนั่นก็คือ stun นะครับจะเป็น stun อ่าแล้วก็เป็น swift นะครับซึ่งก็ควรจะต้องลำดับการออกตัวเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากให้ริวมันออกตัวตัวแรกเลยนะผมถ้าเกิดว่าทำ swift เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะต้องออกแบบตัวแรกๆของเกมเลยเพื่อที่จะไปลบ buff ศัตรูได้แล้วก็ลด attack bar ศัตรูได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าด้วย rune ที่มีอยู่ตอนนี้ก็เลยทำให้มันออกเป็นก่อนทาโบลพอแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ ริวมันสามารถที่จะลบ buff ฝั่งศัตรูเป็นหมู่ได้ก่อน ก่อนที่ทาโบลทำการ re-gauge ของทีมทั้งทีมใหม่นะครับก็ถ้าเป็น Swift เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ rune ของจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับก็เป็น Swift กับ Will นะครับ Will นี่สำคัญมากสำหรับริวนะครับ ก็จะมี Swift เซตใหม่ที่เราจะเอามาทำ rune กันได้นะก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็น เอช พี เอ่อก็จะเป็น เอช พี เอ่อ เอช พี แล้วก็ Speed นะครับแต่จริงๆถามว่าตัวนี้ทำ damage แล้วแบบมันดีขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเน้น accuracy ให้แบบให้เห็นผลของการใช้ท่าสองน่าจะดีกว่านะครับอ่าก็นี่ครับ rune นะครับเป็น Will กับ Swift นะแล้วก็เจ้าตัว Artifact เนี่ยก็แนะนำให้เป็นอะไรก็ตามนะครับผมที่เพิ่มคุณสมบัติของการทำให้ท่าสองเนี่ยมันมันติด accuracy มากขึ้นนะฮะก็ แปดสิบสามบวกสิบเจ็ด ก็คือ ร้อย <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่คือผมสามารถที่จะลด accuracy ลงไปให้ที่ stat อื่นก็ได้นะครับถ้าเป็นสายที่สองที่เป็น stun เนี่ยก็ยังอยากจะให้อยู่ในโซนก่อนทาโบลประมาณนี้นะหรือว่าเป็นตัว หลังๆในทีมก็ได้นะครับผมที่เอาไว้จัดการคือจริงๆแล้วผมผมว่ามันเริ่มก่อนก็ได้หรือว่าเริ่มหลังทีมก็ได้หลังจากที่ทีมทำการลบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะโจมตีเป็นหมู่แล้วก็ตัดจังหวะศัตรูได้อยู่ดีอยู่เหมือนกันก็เป็น stun ก็ได้นะครับก็แนะนำว่าเป็นแบบ เอช พี ค่อนข้างเยอะๆหน่อยเพราะว่าผมว่าผมเห็นผมเห็นประโยชน์ของ เอช พี มากกว่า Attack สำหรับริวนะนะครับอันอันนี้คือความเห็นส่วนตัวเลยนะครับก็ เป็น เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเป็น เอช พี สามสิบ เค นะครับมี Attack ระดับหนึ่ง Def ระดับหนึ่งแล้วก็ Speed ค่อนข้างเยอะแล้วก็มี Accuracy อันนี้น่าจะโอเคกว่านะครับเพราะว่า Crit Damage มันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นต้องต้องบอกอย่างนั้นจริงๆนะครับอีกสายหนึ่งนะครับเป็นสาย อี เอ็กซ์ นะครับก็ทำให้ skill ท่าสามของมันเนี่ยหรือว่า Mind's Eye เนี่ยมันขึ้นมา ได้บ่อยๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับพาลาดินน้ำ นะครับ ก็ถ้าเป็นสาย อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ยังแนะนำเป็น อี เอ็กซ์ กับ Will อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจังหวะแรกเนี่ยคือการกระโดดไปแล้วก็ใช้ท่าลูกเตะพายุหมุนของริวเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากจริงๆนะครับอ่าแล้วก็อันนี้คือเป็นรีวิวสำคัญของริวคิดว่าเพื่อนๆคงจะเจอริวใน World Arena ซีซั่นที่กำลังจะมาถึง แล้วก็จริงๆก็ต้องแต่ Special League นี่แล้วนะครับ ก็วิธีรับมือกับริวนะครับ ก็มีหลายวิธีง่ายๆเลยคือหนึ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ <laughs> อย่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ หรือว่า สองเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องแบบใช้วิธีการที่แบบว่าถ้าศัตรูเนี่ยไม่ได้ใส่วิวมาอันนี้ก็หวานหมูเราเลย ก็ จัดการที่จะแบบลด attack bar มันหรืออะไรพวกนี้นะครับ ข้อเสียของริวคือเป็นตัวที่ damage เบานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะไม่ค่อยได้เรื่องในการที่ทำ damage ใส่เราเท่าไหร่นักนะครับ บางทีก็ปล่อยมันไว้เฉยๆก็ได้ แล้วก็จัดการกับตัวอื่นๆก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของริวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย